ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ต่ายชุติมาแจงชัดความสัมพันธ์หนุ่มข้างกายหลังเบนซ์อัทธนินโดนโยงใช่รักครั้งใหม่หรือไม่ ก่อนหน้านี้นะคะก็ทำเอาฮือฮากันแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยทีเดียวนะคะ หลังม่ายสาวทรงเสน่ห์อย่างต่ายชุติมานะคะ ได้ออกมาโพสต์ภาพอินสตาแกรมนะคะขณะไปเที่ยวที่หัวหิน แต่กลับมีหนุ่มปริศนานะคะ ที่สาวต่ายเนี่ยนั่งพิงหลังติดมาด้วย งานนี้เนี่ยทำเอาหลายๆคนนะคะ ต่างพากันเข้าไปสอบถามกันใหญ่นะคะ ว่าหนุ่มคนนั้นเนี่ยเป็นใครกันนะแม่ก่อนที่ต่อมานะคะ ชาวเน็ตเนี่ยจะแห่กันไปเปิดวาร์ปว่าหนุ่มในรูปคนนั้นนะคะ น่าจะเป็นเบนซ์อัทธนินหรือว่าเบนซ์อเลิร์ตชื่อเดิมนะคะเบนซ์ณัฐพงษ์นักแสดงหนุ่มหล่อหน้าใสนะคะเพราะหนุ่มคนนี้เนี่ยได้ลงภาพแล้วก็มีสถานที่คล้ายกันกับสาวต่ายนะคะ แล้วก็ได้ใช้ฟิลเตอร์เหมือนกัน แถมงานนี้เนี่ยสาวต่ายยังได้เข้าไปกดไลค์รูปที่หนุ่มเบนซ์อัทธนินนะคะโพสต์ไว้ด้วยแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็มีชาวเน็ตอีกด้านเนี่ยที่เข้ามาโต้ว่า จริงๆ หากเลื่อนไปอีกภาพก็จะเจอเฉลยว่าหนุ่มคนที่นั่งข้างๆกับสาวต่ายชุติมา น่าจะเป็นเพื่อนของเจ้าตัวมากกว่า แถมน่าจะเป็นเพื่อนสาว บางรายเนี่ยก็ว่าเป็นสาวหล่อไม่น่าใช่คนที่ชาวเน็ตเปิดวาร์ปกันแต่อย่างใด แต่ณเวลานี้นะคะ ประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าไหล่ของใครนะคะ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเบนซ์อัทธนินเนี่ยเป็นใครแล้วก็เป็นอะไรกับสาวต่ายกันแน่ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าภาพของทั้งคู่เนี่ยดูยังไงยังไงนะคะ ก็คล้ายอยู่ในสถานที่แล้วก็ทริปเดียวกันแน่ๆ และพยานแวดล้อมนะคะ มันด้านไปประจบกับข่าวที่ว่าสาวต่ายเนี่ยมีหนุ่มคนคุยเป็นหนุ่มรุ่นน้องแถมมดดำคชาภานะคะ ที่เคยเห็นรูป แล้วก็โชว์รูปให้เหล่าพิธีกรดูนะคะ ต่างก็การันตีเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่างานดีเวอร์และหนุ่มคนนี้นะคะ อายุห่างกันจากต่ายถึง สิบสอง ปีนะคะ แล้วก็ได้จากการมูค่ะ และจากข้อมูลในคลิปดังกล่าวนะคะ ก็ทำให้นักสืบโคนันเนี่ยต่างพากันหาข้อมูลหนุ่มเบนซ์อัทธนินนะคะ ว่าอายุเท่าไหร่ ซึ่งก็ทำให้โป๊กันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเบนซ์อัทธนินเนี่ยเกิดวันที่ สี่ กันยายน สองห้าสี่หนึ่ง นะคะ มีอายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสาวต่ายนะคะ มีอายุ สามสิบหก ปี ห่างกัน สิบสอง ปี ตามที่ข้อมูลบอกเป๊ะๆนะคะ และถ้าหากว่างานนี้เนี่ยเปิดไพ่ออกมาแล้วเป็นหนุ่มคนนี้จริงๆ ก็บอกเลยนะคะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยหล่อจริง หล่อสุดๆ สมคำล่ำลือไปเลยค่ะล่าสุดนะคะ ต่ายชุติมา มาร่วมงาน The Relaunch of the New Abele Royal Cream เปิดตัว Honey Treatment Cream Day and Night นะคะ สูตรใหม่ของเกอร์แลง ณ Hall of Fame ชั้น เอ็ม ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะ ก็ไม่พลาดที่นักข่าวเนี่ยจะถามถึงประเด็นนี้นะคะ รูปนั้นคือใคร ก็เป็นรุ่นน้องที่สนิทกัน ใช่คนที่เราบอกก่อนหน้านี้ว่าคนคุยไหม ไม่ใช่ค่ะ ไม่ต้องทำตัวหล่อก็ได้มั้ง อายุขนาดนี้ แล้วเมื่อไหร่จะเห็นตัวจริง ตอนนี้ก็มีเรื่องให้โฟกัสเยอะ มีเรื่องลูก เรื่องงาน เรื่องอะไรอีกอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราลงรูปนั้น ไม่ใช่รูปคู่ มันแขนใครดูดีๆค่ะ ใช่ไหม อย่าชม เพราะว่าเลื่อนไปรูปสองก็เห็นแล้วว่ารูปใคร ใช่คนพิเศษไหม ไม่ใช่ เป็นรุ่นน้อง ไม่มีคนพิเศษ ไปเปิดวาร์ปเบนซ์อัทธนิน คิดว่าคนพิเศษของเรา ก็ปล่อยเขาเปิดไป เขาก็ไม่ตกใจ เขารู้ไหมว่าจะโพสต์ลงอินสตาแกรมต้องตั้งรับไว้หน่อยไหม ไม่นะก็ปกติเหมือนเราไปกับเพื่อนเราก็ลง พอเป็นข่าวออกมาได้คุยกับเขาไหม ก็คุยก็ไม่มีอะไรก็โดนโยงรูป ตัวจริงของเราเข้าใจ ตัวจริงไม่มีโสดค่ะ เบนล่ะ ก็ต้องไปถามเขาค่ะ จีบไหม เขาไม่ได้จีบแล้วก็ไม่ใช่คนนั้น เพราะเบนเนี่ยเกิด หนึ่งเก้าเก้าแปด แต่คนนั้นเนี่ยเกิด หนึ่งเก้าเก้าเก้า คนที่เคยเล่าให้ฟังที่เคยเป็นประเด็นไม่มีแล้วไม่มีแล้ว หยุดคุยนานแล้ว โสดค่ะ ยังไม่เลื่อนขั้นจากคนคุยเป็นคนพิเศษเลย ยังไม่อยากพูดอะไรเยอะ ไม่ไม่ไม่ ไม่มีคนคุย เราคุยกับเพื่อน เพื่อนที่เขียนติดในรูปก็คุยทุกวัน เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เบนด้วย มีคนในใจไหม ไม่มีไม่มี อยากมีไหม อยากมี มีไปขอพระแม่ลักษมีไหม พระแม่ลักษมีอยู่ที่หิ้งที่บ้านเลย มีส่วนตัว ขอเรื่องความรักตลอด เวลาขอท่านก็ขอให้คนที่เข้าใจเรา คนที่เหมาะกับเรา ก็เคยได้ตามที่ request ตอนนี้ก็ขออยู่ โฟกัสเรื่องความรักขนาดไหน ปกติก็โฟกัสตลอดนะ ได้ตรงตามที่ขอ เอาจริงๆ หลายอย่างพระแม่ท่านมีที่นู่นที่นี่ด้วย มีเยอะ ขอหลายที่ หรือไม่ก็ลองอ่านหนัง The Secret ก็ได้ ถ้าอ่านแล้วทำตามก็ได้แบบนั้น แนะนำแนะนำ หลายคนบอกสวยอย่างเรา ยังต้องขอพระแม่อีกหรอ คนก็อาจจะคิดว่าเราเนี่ยมีแล้วมีเลย ไม่กล้าเข้ามา ยืนยันว่าไม่มี ไม่มีค่ะ เข้ามาได้ เราเปิดใจเรื่องความรักมากน้อยขนาดไหน ก็เปิดใจนะ เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสวยงาม เป็นสิ่งดีๆ เป็นพลังบวกในชีวิต เหมือนเวลาเราเหนื่อยมา ถ้ามีก็ดี ถามว่ามีเข้ามาไหม ไม่มีเลย เป็นเพราะข่าวที่ทำให้คนเข้าใจผิดหรือเปล่า จริงๆแล้วถึงจะมีข่าวหรือไม่มีข่าวก็ไม่ค่อยมีคนจีบนะ น่าสงสารป่ะ ชอบคนที่เขาเข้าหาเราก่อนหรือว่าเราไปเข้าหาเขาก่อน ไม่เกี่ยวอยู่ที่ว่าเข้าใจกันไหม คลิกกันหรือเปล่ามากกว่า ถ้าถามว่ามีสเปคก็เหมือนเดิม ขาวตี๋ อายุไม่เกี่ยว กลัวไหมที่เดินกับใครจะโดนจับโยงเป็นประเด็น กลัวกลัว เหมือนบางทีเราเนี่ยไปกับเพื่อนก็เป็นประเด็น ไปกับพี่ชายตัวเองก็เป็นแฟนแล้วหนึ่ง คือพี่ชายค่ะ รับมือยังไง ก็ไม่ต้องสนใจค่ะ กังวลไหมเวลาเรามีข่าวความรัก น้องโตมาจะเห็น ไม่กังวล เพราะก็คุยกับลูกทุกเรื่อง แต่น้องเนี่ยจะห่วงคุณแม่นะ เขาก็คงไม่เข้าใจว่าแฟนคืออะไร เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยห่วงคุณแม่อยู่แล้ว เป็นอีกหนึ่งด่าน ใช่ค่ะ แต่ก่อนอื่นให้ผ่านเราให้ได้ก่อน
ก็เป็นเป็นรุ่นน้อง แล้วมีความพิเศษยังไงกว่ารุ่นน้องคนอื่นไหม ก็เป็นรุ่นน้องก็เหมือนเหมือนคนอื่นรุ่นน้องแบบสนิทกันอะไรอย่างงี้
สนิทมานานมาก
ใช่ ใช่คนที่เราเคยบอกว่าแบบคุยคุยอยู่ก่อนหน้านี้ป่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้คือตัวหลอกใช่ไหมคะพี่ต่าย
ไม่ไม่ต้องทำตัวหลอกก็ได้มั้งอายุขนาดนี้
เออ
อ่ะแล้วเมื่อไหร่เราได้เห็นตัวจริงอะครับ
โอ้ยก็ตอนตอนนี้ก็แบบมีเรื่องให้โฟกัสเยอะแบบว่ามีเรื่องลูกเรื่องงานอะไรอีกอะไรเงี้ย
อ่ะไม่งั้นย้อนกลับไปอะไรที่มันทำให้สาเหตุที่ให้เราหลง รูปรูปรูปคู่
ไม่ได้ลงรูปคู่ไม่ใช่รูปคู่
แต่ติดแขนแต่ติดแขนครึ่งหน้า
มันแขนใครดูดีๆค่ะ ใช่ไหมอย่าชมเพราะว่าเลื่อนเลื่อน ไปรูปสองก็เห็นแล้วว่าแขนใคร
เอาจริงๆแล้วหนุ่มคนนั้นคือคนพิเศษที่กำลังคุยอยู่ไหมพี่ต่าย
อ่า ไม่ใช่เขาเป็นรุ่นน้อง แต่คนละคนกับคนพิเศษใช่ไหมคะ ไม่มีคนพิเศษ
พิเศษเออ
คนไหนวะงงแล้ววะ คนไหนวะคุณงงแล้ว
เออแต่คนก็เข้าไปแบบคิดว่าเขาว่าต้องเป็นแบบว่าเป็นคนพิเศษของเราอย่างเงี้ยเขาเปิดว่า ก็ปล่อยเขาเปิดไป
เขาตกใจไหมเจ้าตัวเขาตกใจไหมโดนเปิดวาร์ป
ไม่ตกใจ
อันนี้คือรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแบบเขาทางเขารู้อยู่แล้วว่าแบบเราจะโพสต์ลงในอินสตาแกรมนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยตั้งรับไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะมันก็ปกติอ่ะมันเราไปกับเพื่อนเราก็ลงก็ลงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆพอมันเป็นข่าวออกมาแล้วพี่ต่ายได้คุยกับเจ้าตัวไหมคะว่า ยังไงบ้าง ก็คุยก็ไม่ไม่มีอะไรก็แค่แบบ ก็โดนโยงรูปอะไรอย่างงี้ใช่
พอพอมันเป็นอย่างนี้แล้วตัวตัวจริงๆของเราเขาเข้าใจใช่ไหมพี่ต่าย
ตัวจริงๆไม่มีไง
ก็ไม่หลุดพี่ต่ายหรอก
อะไรนะอะไรนะไม่หลุดหรอ
ไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุด ก็คือก็คือเราโสด
โสดสนิทไหมคะแม่
แล้วแล้วเบนโสดไหมเบนโสดไหม
แล้วก็ต้องไปถามเขาดิ
อ่ะแล้วเขาจีบเราไหม
ไม่ได้จีบไม่ใช่
อันนี้
ไม่ใช่ เบนเกิด หนึ่งเก้าเก้าแปดแต่คนนั้นเกิดหนึ่งเก้าเก้าเก้า
งานนี้นะคะ สาวต่ายเนี่ยก็เคลียร์ชัดนะคะสำหรับหนุ่มข้างกายว่า เป็นเพื่อนรุ่นน้องตอนนี้โสดสนิทตอนนี้ขอโฟกัสที่งานแล้วก็ลูกเท่านั้นค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ